โครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกปากบาราจังหวัดสตูลเพื่อขนส่งสินค้าเส้นทางสู่ตะวันออกกลางแอฟริกายุโรปผ่านทางฝั่งทะเลอันดามันเป็นยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยต้องเร่งลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันลดต้นทุนภาคขนส่งและรองรับการขยายตัวของปริมาณการค้าระหว่างประเทศในระดับโลกและระดับภูมิภาคในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เชื่อมต่อกับโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายรวมทั้งรองรับการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ โครงการท่าเรือน้ำลึกปากบาราที่มีแผนสร้างขึ้นหวังตัดตอนการพึ่งพาท่าเรือสิงคโปร์และมาเลเซียที่ไทยต้องอาศัยการขนส่งสินค้าจากท่าเรือของทั้งสองประเทศนี้ส่งออกผ่านช่องแคบมะละกาไปยังฝั่งตะวันตกซึ่งมีต้นทุนด้านขนส่งสูงหากไทยสามารถสร้างท่าเรือปากบารารับสินค้าจากท่าเรือฝั่งอ่าวไทยมาส่งผ่านท่าเรือไปยังฝั่งตะวันตกได้จะช่วยลดต้นทุนของผู้ประกอบการได้มาก ขณะเดียวกันจะต้องพัฒนาระบบขนส่งประเภทถนนและรถไฟให้เชื่อมต่อกันระหว่างท่าเรือฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันอย่างเป็นระบบด้วย ขณะนี้ท่าเรือน้ำลึกปากบาราในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่าได้ทำการศึกษาออกแบบโครงการเสร็จแล้วและอยู่ระหว่างยื่นรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ อี เอช ไอ เอ ตามกฎหมายคาดว่าตามกระบวนการจะสามารถดำเนินการก่อสร้างได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยประเมินว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับรายได้ของประชาชนในจังหวัดสตูลซึ่งยังมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่ำกว่าประชากรในภาคใต้ช่วยลดระยะเวลาขนส่งเพิ่มปริมาณการค้าชายแดนระหว่างไทยมาเลเซียและผลักดันเศรษฐกิจให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากปกติอีกร้อยละ หนึ่งจุดเก้า แต่อุปสรรคของโครงการคือยังมีการต่อต้านของคนในพื้นที่เพราะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการทำอาชีพประมง ทีมข่าวเศรษฐกิจข่าวจริง Springnews รายงาน